โอ้สองคันนี่ไหม S700 โอ้คืองามแต่คันนี้หัวม่วง คันนี้หัวน้ำเงิน โอ้โหหันลงมามาถึงแล้วโอ้พลาดเลย เดินทางปลอดภัยครับผม มาอีกแล้วครับหัวลาก3คันเลยหรือเปล่าเนี่ย นู่น โอ้ขึ้นมาอย่างไวเลยรถเปล่า ไปเดินทางปลอดภัยครับผม เอาหัวลากตู้ทึบ คันนู้นจะแซงหรือเปล่าเนี่ยคันข้างหลังอ่ะ แซงครับผม เอา36แซงซีรีส์500แล้วครับ เรียบร้อย แซง เอามาถอนยุงทึ่งมันแซงกันมา เอา ระวังพี่ซีรีส์500ไล่แซงคืนนะพี่นะ นั่นเขาจะแซงคืนได้บาน โอ้ โดนแซงคืนครับ เป็นยังไงเรา บอกแล้วว่าเครื่องไม่ถึงอย่าทะลึ่งกับผม โดนแซงคืนครับ เป็นยังไง กล้าแซงผมเหรอพี่แกว่า ผมแซงคืนเลย โดนซีรีส์500แซงคืนครับโอ้ยช็อตนี้นี่มันมาก เดินทางปลอดภัยกันทั้งสองคันนะครับผม ขึ้นมาอีกคันแล้วครับผมรถอ้อย โอ้รถชลบุรีอีกแล้วนะนี่ทรงนี้นี่ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับผมดูจากทรงกระบะนะ ผมว่ารถทรงนี้มันเป็นรถชลบุรี นะครับกระบะอย่างนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรถชลบุรีครับ เพราะว่ามันไม่เห็นป้ายทะเบียนนะมันไกลมาก ผมเดาทรงจากกระบะนะครับ อย่าว่ากันเด้อ โอ้รถใครเนาะดิบีบแต่ใส่ นะครับเหมือนรถชลบุรีมากๆเลย เพราะว่าเวลาถ่ายผมจะไม่ได้ดูนะผมดูจากเลนส์กล้องอย่างเดียว โอ้ต่อเกียร์เลยอ่ะ มาครับขึ้นมาอีกแล้วนะครับรถอะไรเอ่ยคันนี้ นิสสันยูดีหรือเปล่าเนี่ยหน้าอย่างนี้นี่ หัวลากครับ ใส่อะไรมาเนาะโอ้ บังเล่นกล้องผมเบิดแล้วเนี่ย พี่เขาใส่อะไรมาเนี่ย ใส่ไม้ครับผม โอ้อยู่ดี37เครื่อง370เลยเหรอ ถอนเกียร์ เดินทางปลอดภัยนะครับผม ขึ้นมาอีกคันแล้วครับผม หัวลาก ตู้คอนเทนเนอร์ครับ ดูจาก ไกลๆแล้วน่าจะเป็นวิกเตอร์นะครับนี่ วิกเตอร์ครับผม ครับ ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเกียร์นะครับผม <laughs> เปลี่ยนเกียร์ได้เสียฟอร์มเลยนะ โอ้รถพ่วงเปล่าหรือเปล่าครับนี่ โอ้เปล่านึกว่ารถหนักขึ้นครับ FXZ 360สุดหล่อหรือเปล่าเนี่ย รอไหมรอไหมเดี๋ยวมาดูหน่อย โอ้รอครับรอ เดินทางปลอดภัยครับผม เดี๋ยวมาดูล็อกกี้น้อยขึ้นเขาหน่อยครับ นะครับคานขึ้นมากระดึบกระดึบกระดึบห่วยบ่แม่นใส่สโลว์ผุนบ่นี่ มีสโลว์กลางบ่นี่ล็อกกี้คันนี้ก็ขึ้นซ่าเลย โอ้คันข้างหลังเข้ามาเขาจะแซงก่อนนั่นน่ะโน่นโน่นโน่น อันนั้นเป็นหัวลากตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เอาโอ้แซงอีหลีด้วยนี่ โอ้ส่งขึ้นมาอย่างไวเลยคันนั้นเอามึงคันนั้นก็ได้ ครับส่งขึ้นมาอย่างไวเลยแซงปัด แซงแล้วครับผม โคตรจวดเลย เดินทางปลอดภัยครับพี่ ให้กำลังใจล็อกกี้น้อยเราหน่อย นี่ครับ ขึ้นได้ซ่าแต่ว่ามันไม่สโลว์กลางบ่เนี่ยสโลว์กลางบ่นี่ ดูดิแกขึ้นแบบชิวๆเลยอ่ะ เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้มีมาอีกครับหนึ่งพ่วง หนึ่งพ่วงกับหนึ่งหัวลาก FVM เครื่องเท่าไหร่เนาะ FVM นี่เนาะ ไป โอ้ครับขึ้นมาอีกคันแล้วครับ คันนี้เป็น FXZ หรือ FGZ เฮ้ยไม่ใช่ FXZ หรือ GXZ GXZ นะครับ360เห็นรถลายมาได้เลยตากล้องเว้าลายไปสุดทีบแล้วบาทนี่ ขึ้นชิวๆครับ น่าจะใส่หนักมาครับถ้าขึ้นแบบนี้ โอ้คันนี้รถอะไรเนี่ย โอ้บีบแตรให้ด้วยแก้ว เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้รถทัวร์ หล่อมากเลย อ๋อขึ้นไว้แท้ หมายคันแล้วครับหัวลาก วิกเตอร์500คุมหลังมานี่น่าจะของหนักครับ ถ้ารถเปล่าเขาไม่น่าจะคุมผ้านะ โอ้ฝั่งนี้ก็มีครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม อ้าวขึ้นมาอีกแล้วครับผมรถอะไรเนาะนี่ หัวลาก รถไม้หรือเปล่า มันอยู่ไกลนะครับมันไม่เห็น ตอนนี้มันย้อนแสงแล้ว น่าจะเป็นรถแก้ไหมครับ ไม้ยูคาลิปตัสหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน โอ้คานขึ้นเลยบาท ผ่านขึ้นมาแล้วครับ ซีรีส์500 ขอบคุณที่ทักทายกันครับผม ส่งยิ้มให้ก็ยังดี มาอยู่คาริตัสนะครับ เอาไปไหนเนาะนี่ เดินทางปลอดภัยครับพี่